คุณเชื่อไหมครับ การฝึกสั่งจิต สามารถทำให้คุณมีความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็หายเครียด มีการศึกษาวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ ที่พิสูจน์แล้วว่าคำพูดที่ดีๆและมีกำลังใจในทุกๆเช้า เมื่อคุณได้รับฟัง มันจะทำสั่งจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เกิดความรู้สึกไม่เครียด แล้วเพิ่มพลังชีวิตพลังจิตใจ ให้ตัวคุณพบเช้าอันสดใส มีความสุขที่ตื่นมาพบกับความผ่อนคลาย การหายใจเข้ารู้สึกสบาย หายใจออกรู้สึกสบาย ต่อไปนี้เป็นการสั่งจิตให้มีความว่างเปล่า ผ่อนคลาย คลายกังวล หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย เช้านี้จะเป็นเช้าที่สดใสของคุณ ผ่อนคลาย เช้านี้จะเป็นเช้าที่สดใสของคุณ ผ่อนคลายสดใส ปล่อยใจให้คุณ ไม่คิดมาก ปล่อยใจให้คุณมีสมาธิ นี่ไม่ใช่การนั่งสมาธิหรือคิดตาม คลื่นสมองจะลงมาแตะในเวลาที่คุณตื่นมาทุกเช้า ฉันคือความตื่น ฉันคือความรู้ ฉันคือการเบิกบาน คุณคือความตื่น คุณคือความรู้ คุณคือความเบิกบานในทุกๆเช้า เปลี่ยนจากตัวฉันมาเป็นตัวเรา เรามองเห็นจิตของตนเอง มีความควบคุมจิตได้ เหมือนควบคุมร่างกายของตนเอง เรามีสมองที่ไม่ปรุงแต่ง รูป รส กลิ่น เสียง ที่ได้ตื่นมาในทุกๆเช้า เรามีจิตที่ยอดเยี่ยม มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม เราไม่มีตัวตน เราจะทำงานด้วยจิตที่ว่าง ไม่มีตัวตน เรามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการทำงานโดยไม่ยึดติด ไม่มีตัวตน ทุกวันที่ตื่นมา เราจะมีสติควบคุมร่างกายในทุกวันตอนเช้า เราจะมีเช้าอันสดใสในทุกชั่วโมง เราจะมีเช้าอันสดใสในทุกนาที เราจะมีเช้าอันสดใสในทุกๆวินาที เราจะมีความสดชื่นแจ่มใสในทุกๆเช้า มีความสุขและทรงพลังที่สุด มีความเข้มแข็ง มีความรัก มีความสุขที่สุดในโลกใบนี้ ส่งความสุขที่สุดในโลกใบนี้ส่งมาให้ฉัน มีความรู้สึกรัก รักคนที่อยู่รอบๆตัว มีความร่าเริง เบิกบาน มีความสุข ทำอะไรทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ มีสมองที่ไม่ให้ทุกข์ 5 นาทีแรกที่ตื่นมาของวัน เริ่มต้นตั้งแต่คุณรู้สึกตัว ขอบคุณคุณเองที่ตื่นมาในทุกๆเช้า ขอบคุณคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ สูดอากาศที่สดใส ในยามเช้า เปลี่ยนสมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความทุกข์ใจไม่ให้เกิดขึ้น เข้าใจสมองและความทุกข์ใจ ความทุกข์จะได้หายไป ทุกคนล้วนเคยวิตกกังวลและเครียด ทุกคนกังวลใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวภายนอกที่ทำให้เราวิตกกังวล สมองทำหน้าที่รับรู้สิ่งต่างๆ และมีกลไกเกี่ยวข้องกับความรู้สึก ความทุกข์ใจโดยตรง จงขอบคุณที่คุณรู้สึกทุกข์ใจ และรู้เท่าทันสมอง รู้ว่าทุกๆเช้าเราสามารถฝึกจิตและสมองที่มีความทุกข์ให้ไม่เกิดทุกข์และเกิดทุกข์น้อยลงได้ ขอบคุณเสียงต่างๆ ที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกหรือเสียงรถยนต์ ขอบคุณที่สร้างสมดุลให้สมองของตัวคุณเอง ขอบคุณที่สร้างความสมดุลให้สมองของคนรอบข้าง ขอบคุณที่เปลี่ยนสมองที่อ่อนแอ ให้ฉันได้มีความเข้มแข็ง ขอบคุณที่ย้ายความทุกข์ใจไปไว้ในสมองอื่น ขอบคุณที่สร้างสติในการรู้สึกนึกคิดในแง่ลบที่ไม่ดี ทำให้เกิดเช้าอันสดใสในความรู้สึกนึกคิดในแง่บวก และมีความรู้สึกดีกับสิ่งรอบๆข้าง เราจะไม่มีความโกรธและไม่สามารถตัดมันได้ ด้วยคำพูดของคนอื่นที่บั่นทอนชีวิตของเรา เราจะไม่โกรธเพราะเรื่องแค่นี้ เราจะไม่หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่พูดจาด้วยความเกรี้ยวโกรธ เราจะมีแต่คนรอบข้างที่มีแต่สิ่งดีๆในทุกๆเช้ามาให้เรา ขอบคุณแม่ของโลก พ่อของจักรวาล พลังต้นกำเนิดของความรัก ในสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ จักรวาลนี้ที่บริสุทธิ์ และสถิตอยู่กับตัวของฉัน กับตัวของเรา กับตัวของคุณ ทำให้ตื่นขึ้นมาเจอเช้าอันสดใสในทุกๆวัน เราจะไม่แสดงนิสัยความโกรธให้ใครเห็น แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ๆ และคนรอบตัว สูดหายใจเราเข้าลึกๆ กำหนดลมหายใจไว้ที่ปลายจมูก การยึดมั่นกับความคิดของตนเอง ไม่รับฟังคนอื่น การบังคับเผด็จการ ทำให้ฉันมีความทุกข์ในทุกๆเช้า ฉันอยู่ในที่แห่งนี้ ที่ตรงนี้ และเวลานี้ อดีตหมายถึงต้นเหตุ ส่วนอนาคตหมายถึงความคิด ซึ่งทั้งหมดไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือสถานที่ที่อยู่ในปัจจุบันทั้งสิ้น เช้าตื่นมา มีเวลาการทำสิ่งต่างๆ ที่เราได้เตรียมไว้ก่อนนอน ออกกำลังกายในช่วงเช้า เพลิดเพลินกับตนเองในความเงียบสงบ คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และทำอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น กินอาหารและไม่งดมื้อเช้า เพราะมันเป็นมื้อที่สำคัญของชีวิตที่สุด ทำให้สมอง ทำให้คุณมีสมาธิดี และเป็นเช้าอันสดใสหลังจากตื่นนอน เมื่อคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตลอดทั้งคืน ลองทำสิ่งต่างๆที่คุณไม่ถนัดในช่วงเวลาเช้า ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด หรือเวลาคุณรู้สึกโกรธใครขึ้นมา คุณลองฟังและพูดอย่างมีสติ เดินอย่างมีสติ นอนอย่างมีสติ ก้าวเท้าอย่างมีสติ รับรู้การสัมผัสในการทำงาน และแผนที่วางไว้ในทุกๆเช้า ตั้งเป้าหมาย และทำในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ มีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเสมอ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ให้คุณและคนรอบๆข้าง แต่สิ่งที่ดีๆ ให้คุณและคนรอบๆข้างคุณ อย่าพูดคำว่าเหนื่อย จะทำให้คุณอ่อนแอ คำว่ายาก จะทำให้ความสามารถของคุณลดลง คำว่าขี้เกียจ จะทำให้คุณเกิดความไม่รับผิดชอบ คำว่าท้อ จะทำให้พลังงานของจิตใจคุณแย่ลง คำว่าทำไม่ได้ จะทำให้คุณสูญเสียสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำมันให้สำเร็จ เราทำได้ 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 ฉันทำได้ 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 เชื่อในตัวเอง และคนที่อยู่รอบๆข้าง ไม่เป็นไร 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 เราทุกคนย่อมผิดพลาด และให้โอกาสกับตัวคุณเองในทุกๆเรื่อง ไม่จมอยู่กับอดีต ปล่อยวาง ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ในเช้าอันสดใสของคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนรอบข้าง ขอบคุณทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี พูดขอบคุณกับตัวคุณเองและผู้อื่น ฉันโชคดี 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 ฉันโชคดีที่ตื่นมาในทุกๆวันตอนเช้า โชคดีที่รักตัวเอง โชคดีที่ได้รักคนรอบๆข้าง ขอโทษกับคนที่คุณมีปัญหา และขอบคุณเขาที่เข้ามาในชีวิต การขอโทษไม่ได้ทำให้คุณแย่ในสายตาคนอื่นไปมากกว่าเดิม การขอโทษไม่ทำให้คุณเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ แต่ทำให้คุณนั้นชัยชนะจิตใจของตัวเอง และจะทำให้คุณผ่อนคลายจากความเครียดแล้วใช้ชีวิตเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใส เราต้องทำได้ เราเชื่อมั่นในตัวเอง เราต้องทำได้ พูดย้ำแต่สิ่งดีๆ กับตัวเองในทุกๆเช้า พูดย้ำแต่สิ่งดีๆ กับคนรอบข้างในทุกๆเช้า พูดย้ำแต่สิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่นในทุกๆเช้า เริ่มต้นวันใหม่ในสิ่งที่ดีๆ ลืมอดีตทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือแย่ลงในปัจจุบัน ไม่มีอนาคต หรืออดีต มีแต่ปัจจุบัน ไม่มีอนาคต หรืออดีต มีแต่ปัจจุบัน ไม่มีอนาคต หรืออดีต มีแต่ปัจจุบัน ทำใจให้อยู่กับสมาธิ ให้เวลาผ่านไป และเจอสิ่งที่สงบ อยู่กับปัจจุบัน คิดให้ช้าๆ คิดให้ช้าๆลง คิดให้ช้าๆลง เราจะทำให้วันนี้เป็นเช้าที่สดใส มีสมาธิ ใช้ชีวิตอย่างไม่มีอารมณ์โกรธ เราจะทำให้วันนี้เป็นเช้าที่สดใส มีสมาธิ ใช้ชีวิตอย่างไม่มีอารมณ์โกรธ เราพบความสงบ มีสติในการทำงาน เราต้องพบความสงบและมีสติในการทำงาน หยุดคิดในเรื่องที่เครียด หยุดคิดในเรื่องเดิมๆ วนซ้ำ วนซาก อดีตที่ไม่สามารถควบคุมได้ และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เรามีสติในทุกเวลา ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที ทุกวินาที เรามีอารมณ์ที่สดชื่นแจ่มใส ในทุกๆเช้า และทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา เราไม่มีความทุกข์ เราไม่มีความเครียด เราจะมีแต่ความสดใสในทุกเช้า เรามีเช้าที่สดชื่นแจ่มใสในทุกๆเช้าที่เราตื่นมา เราโชคดีที่ตื่นมาทุกเช้า เราโชคดีที่ตื่นมาเจอคนรอบข้าง เรารักตนเอง รักผู้อื่นและคนรอบข้าง เราจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวันที่ตื่นมา ขอบคุณเป้าหมายที่มีในวันนี้ และจะทำให้สำเร็จ เราจะทำสิ่งที่ถูกต้อง และไม่ลืมความหมายที่ลงมือทำ เป้าหมายในทุกๆวันในตอนเช้า เราจะทำให้สำเร็จ เราจะทำวันนี้และตอนนี้ให้เป็นเช้าที่สดใส เราจะมีเป้าหมายในชีวิต ในวันนี้เราจะต้องทำให้สำเร็จ และจะมีคุณค่ากับทุกคนและสังคม เราจะทำให้เป้าหมายสำเร็จ และจะทำให้ดีที่สุด เราจะลงมือทำอย่างตั้งใจและทำให้สำเร็จ เราจะทำสิ่งที่ถูกต้อง และไม่ลืมเป้าหมายที่จะลงมือทำ เรามีพลังเต็มเปี่ยมในทุกๆเช้า มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน มีเช้าที่สดใส สดชื่นแจ่มใสเบิกบาน เรามีเช้าที่สดชื่นและแจ่มใส จิตใจที่รู้สึกเบิกบาน